สวัสดีค่ะ อันนี้คือแม่น้องออมสินนะ มื้อนี้ก็มาเปิดหน้าเปิดตาจักหน่อยเนาะ พอเข้าวัดเข้าวาได้อยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารัก ที่ติดตามแม่ออมสินเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ย มี มีใบตากลมดิน เฮ้ย ใบที่ดิน เห็นนั่นอีพีดิบมันเอามาอวดนะ บ่แม่นของตัวเองก็เอามาอวดเนาะ อันนี้จังว่าของ ของเฮาจริง เอามาอวดได้พี่น้อง เอามาจากลาวพี่น้อง ไม่ใช่ของเฒ่าแก่ นี่ของแม่ออมสิน นามสกุล นามสกุลเพชรสมร เฮ้ย นามสกุล นามสกุลบุญกุศลพี่น้อง คำนั้นว่าผิด ตื่นเต้นหลาย จักสิเอาหัวบ่อ่านเบิ่ง จักสิเอาหางบ่อ่านเบิ่ง โอ้ แค่นั้นก็ยังไปอวดเขา บ่แม่นของตัวเองสิไปอวดเฮ็ดหยังเนาะ แต่เนาะ เอ้า อยู่ข้างหลังล่ะแต่นะ
ให้อวดนำแหน
ลี้อยู่นั่นล่ะ
่เห็นว่าก็ดาย
กลัว อันนี้แหละ ข้อยเห็นอีพีดิบมันออกมาอวด อวดใส่เขาบ่าวเพชร อวดใส่เขาคุณลุง บ่แม่นของตัวเองก็เอามาอวด ข้อยละอาย อันนี้จังว่าของข้อยแท้ อืม อืม ได้แต่กุ๊กกู้ กู้ กู้ อยู่หั่นแหละเนาะ <laughs> บ้านก็บ่แม่นบ้านตัวเองพี่น้อง บ้านก็บ่บ้านแม่น บ่แม่นบ้านตัวเองเนาะ ก็ยังเอาไปอวด ไปอวดผู้ใด ไปอวดผู้ใด อันนี้ก็บ่ได้อวดนะนี่ เอามาให้มันเบิ่ง อืม เอามาให้มันเบิ่ง คันของมันแท้มันไปเอาอยู่ลาวมาให้เบิ่งนี่ แบบนี้ อืม สิไปอวดให้หยังของเฒ่าแก่ เรื่องของลาวกว่า เราอยากไปจิไปเกี่ยวให้หยัง เออ เรื่องของลาว เราอยากให้ไผก็เรื่องของเรา มึงอย่าไปเป็นนกเขากู้หลาย มึงอย่าไปเป็นนกเขากู้หลาย อีพีปอบ อีพีดิบ คันบ่ต้องว่าชาติหน้าชาติใดดอก ชาตินี้แหละ มันสิเห็นตัวจริงพี่น้อง นี่แหละแม่อมสินตัวจริงเด้อ อืม บ่ได้สวยบ่ได้งามดอก หน้าคือผี คือมันเว้าหั่นแหละ อืม นี่แหละแม่อมสิน อันนี้แหละแม่อมสินตัวจริง พี่น้องเลย เอามาให้เห็นหน้าเห็นตาจักหน่อย แม่อมสินบ่ได้มาอวดเด้อ แม่อมสินน่ะ เห็นแล้วล่ะเสนียดตามื้อนั้นน่ะ เห็นแล้วเสนียดตาบ่แม่นของตัวเองเนาะ บ่แม่นของตัวเองเนาะ อันนี้จังว่าของแขบทองอย่างดีของแม่อมสิน แม่อมสินยังบ่อวด คันมันบ่อวดนี่แม่อมสินก็บ่อวดดอก อ่ะ แล้วต่ออีกพี่น้อง ภาคนี้ภาคที่สิบห้าเนาะ ให้เห็นหน้านิดเดียว <laughs> ก็ยังว่ายังว่าอยู่เจ้านะ ก็ยังว่าเออเพิ่นขอได้เงินนำผู้ใหญ่ใจดี เออ สาธุ นกมือนำ ได้เงินนำผู้นั้น ได้เงินนำผู้นี้ เขาเจ้าสลาดได้ค่ะเจ้าเอ้ย <laughs> เขาเจ้าสลาด เขาเจ้าสิขาคนลาวเขาชัดๆแหละ เอา เอาหาเงินมา เอากินเหล้ากินเบียร์ให้เบิ่งเด้อ เต้นให้เบิ่งเด้อ เพิ่นยังบ่รู้จักเด้อค่ะ ปานนั้นด่า ด่าคนลาวค่ะ เออ เพิ่นน่ะเป็นคนเพียง มุกดาหาร นครพนมบ่ ลืมโตติ ป๊าดโต อืม บ่แม่นเนาะ คนชิโน คนสแขวงสะหวันนะเขตน่ะ บ่แม่นเนาะ บ่แม่นเลยติ เออ อันนี้แหละ อันนี้แหละข้อยก็เจ็บใจ เจ็บใจนะมัน อืม เว้าถึงเด้อเว้าถึงสาวลาวบ่าวอีสานขอโทษดีละ เมื่อก่อนน่ะเที่ยวต่อมต่อมได้ไปแต่เฮือนอีนางนี่แหละกับเฮือนแม่อมสินคนอื่นเขาบ่ต้อนรับมันคนอื่นเขาบ่ต้อนรับมันซุเจ้า ย้อนมัน ย้อนมันอันขอโทษย้อนมันเป็นควายลืมตีนอีนี่ค่ะควายลืมตีนพี่น้องเลย อันคันอยากกินนี่คันออกจากเฮานี่ก็ไปเป่าหูอีนางนั้นคันออกจากอีนางนั้นก็มาเป่าหูเฮาว่าเออมันเว้านั่นเว้านี่ใส่มึงได้สุเจ้าพังนะคำนี่ คันไปเข้าหาอีนางมนก็เออ อันแม่บอกออมสินนะมันเว้าอันใส่มึงได้เออ เอาอันนั้นให้เอานี้ก็เอาหม้อ อีนางมนเก็บหม้อเก็บถ้วยเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมาแต่ลาวยังบ่มีหยังสุเจ้าค่อยก็ทุกทุกจนว่าหัวม่นก้นซุกแหละค่อยปะเดียวยาเดียวกับพ่อ บ่ออมสินสุเจ้าเอ้ยค่อยก็เว้าความจริงให้ฟังเออ เก็บให้ทุกสิ่งนับแต่ผ้าห่มนะผ้าห่มคู่มือนี่ค่อยยังตุ้มยังใช้อยู่นี่อืมผ้าห่มนี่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  ผ้าห่ม นี่ นี่น้องออมสินมันยังตุ้มอยู่ผ้าห่มอีนางมนเอาให้นี่ บ่ได้ทิ่มแม้แต่ชิ้นเดียวค่อยก็ยังบ่ได้ทิ่มไปเป่าหูว่าค่อยเก็บทิ่มเอาไปจูดไฟทิ่มมึงรู้หามันหาเรื่องให้แต่ค่อยทะเลาะกันผิดกัน มันน่ะแต่ค่อยบ่ได้ทิ่มหยังจักชิ้นเขาเอาให้ของคนเอาให้ค่อยบ่ทิ่มเลยแม้แต่เสื้อขาดค่อยก็นุ่งอยู่หั่นเก็บอยู่หั่นย้อนหยังค่อยเป็นคนทุกข์คนยากพี่น้อง อืม ตอนนี้บ่ค่อยมีบ่บ่ค่อยก็เพราะยังบ่มีดอกค่อยยังเป็นขี้ข้าอยู่เมืองไทยอยู่พี่น้องยังหากินกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนี่นี่แหละถึกเฒ่าแก่เพิ่นใจดีเฒ่าแก่ค่อยเพิ่นเป็นคนสงสารเมตตาคนเพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโมเป็นคนบุญพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟังซะอืม เฮ็ดไผเฮ็ดนำอีนี้เฮ็ดโลดเฮ็ดบ่ขึ้นโลดอื้อจ้างเฮ็ดอะไรก็มันก็บ่ขึ้นดอกสิเฮ็ด จนว่าเอาหัวย่างต่างตีนมันก็บ่ขึ้นเฮ็ดนำอีผีดิบอันเนี่ยเซินเฮ็ดเซินเฮ็ดโลดสุเจ้าเซินให้สุเจ้ามาเฮ็ดโลด ลองเบิ่งลองเบิ่งสักระยะหนึ่งสุเจ้าบ่พากเงินให้มันกินลองเบิ่งลองเว้าคอบๆแคบๆใส่มันลองเบิ่งอืม ถ้ามันบ่ออกมาด่าข่อยนี่ปล่อยมันออกมาด่าข่อยโลดสุเจ้าอืมตอนนี้มันบ่ออกมาด่าดอกข่อยเว้าความจริงทั้งนั้นข่อยฮู้ขี้พื้นมันทุกอย่างเลยแหละอืมอีพีดิบนี่ค่ะ ปากเวอร์ดิลูกมันมันให้ลูกมันไปด่าข่อยอยู่ในเฟซสุเจ้า อืมเมื่อก่อนนะมีเฟซมันกับข่อยอ่ะอีปากเวอร์นะ ข่อยก็ยังบ่ทันได้บล็อกช่วงนะ มันติดตามมาด่าว่า ด่าสัมมาพิสัมมาพันแต่แม่อมสินบ่ได้ตอบมันนะแม่อมสินหัว <laughs> ใส่มันอย่างนี้เลยแหละเออไม่สนใจเออ บ่ตอบอย่างเลยแหละบ่แม่นสิเป็นคนนั้น หัว หัวแบบ หัวสมองควายแบบพวกเขาสิตอบปุ๊บด่าปั๊บตัวปุ๊บมันด่าเบิดอืมแม้แต่ญาติพี่น้องมันมาอยู่นำค่ะไม่ไผอยู่นำมาได้จักคนค่อยขอบอกได้ มีแต่ค่อยแหละอยู่นำมันได้ค่ะหม่นอยู่กับมันได้มันด่าค่อยกะ เอาด่ามันด่ามื้อนี้ อืมมื้อหน้ามันดีเอาด่ามื้อด่ามื้อนี้ค่อยกวงฮอดขี้ข้าคันว่าเป็นเจ็บเป็นไข้เนาะบ่ได้เอิ้นดอกลูกมันบ่ได้เอิ้นเอิ้นก็โตค่อยนี่เอิ้นก็โตค่อยนี่เจ้า ไปบีบแข้งบีบขาบีบทุกสิ่งทุกอย่างว่าขอโทษบีบฮอดขมอมหอกขมอม จิ้มมันพุ่นแหละบีบไปทั่วมันปวดมันปวดหัวปวดไปทั่วที่ทั่วแดนล่ะช่วงนั้นน่ะไม่เกณฑ์กินหัวมันเจ้าเอ้ย ไม่เกณฑ์กินหัวไม่ไผสะเบิ่งแยง ดูแลถ้าลูกมึงมาพ่อลูกมาได้คืบได้ว่าสิเจ้าจับกุ้งมาหนูโอ้ย เออนี่กูให้มึงเด้อกูซื้อเสื้อให้มึงเด้อบ่มีดอกเก็บเกิบขาดขาดในข่อยข่อยใส่บ่ได้ข่อยก็แกงลงคลองสิเจ้ามันเคยเก็บ เกิบมันน่ะใส่บ่ได้เกิบมันค่ะอืมภาษาลาวเอิ้นเกิบด้วยแหละเฮาหั่น เกิบสามคู่สี่คู่เออมึงไปหยิบเอาเด้อว่ะเออเอาข่อยเอาเรื่องเอาข่อยเอาแต่ข่อยใส่บ่ได้ข่อยก็คือทิ่มอืม ตอนข่อยสิมาอยู่กับผัวใหม่ข่อยนี่คือคือกันอืม พ่อน้องออมสินนี่เออมึงไปเยอะมึงไปเลิศมันว่ามันสิซื้อน้ำให้มึงนี่แหละกินตุกหนึ่งว่ะ เออคนลาวเขาเอิ้นตุกหนึ่งอืม ถังหนึ่งแหละคนไทยเอิ้นก็ได้ มันซื้อน้ำมึงกินถังหนึ่งมันก็หนีปะมึงแล้วข้ามท่อคลองหนีแล้วบ้านมันจับกุ้งได้เพิ่นว่าเงินหามึงค่ะคันจับกุ้งได้แล้วเอามาเก็บไว้น้ำกูนี่กูสิเก็บไว้ให้เพิ่นว่าปะโตอืมอีตาจ่ายเว้าย่าย่าย่าได้ย่าได้แล้วเว้าอืม ถ้าลองเบิ่งว่า ว่าไผสิหนีปะไผแล้วก็ว่าซั่นแหละอืม ว่าขอโทษนะเว็บซีไปเลยมึงฮะแกแกเท่าก็เท่าเออขี้ไล่ก็ขี้ไล่มันสีหีมึงกับมันก็หนีปะแหละมันซื้อน้ำไม้ไว้กินถังหนึ่งเพิ่นว่าสิได้ <laughs> ซื้อแล้วสิเจ้ามื้อเดี๋ยวนี้ ซื้อน้ำถังหนึ่งมาไว้ข่อยกินแล้วข่อยพ่อ พ่อบอกอมสินมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันว่ามันสิไปเอาอีพีดิฟ <laughs> นั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะข่อยอยากว่าอยู่ข่อยอยากว่าอยู่อืมนั่นแหละ ค่อยเฮ็ดนี่บ่มีไผเฮ็ดได้ท่อข่อยกับอีนางมนคนในบ่อกุ้งนี่เฮ็ดคักคันว่าสายนี่เอ้ย มื้อนี้ ตำมะฮุงเด้อมึงไปหาหน่อไม้เด้อกูสิไปลิ้นไผ่อืมเฮ็ดแล้วล่ะแต่งไปให้กูกินแน่เอาน้ำแน่เอาข้าวแน่เด้อเออลวกผักแน่เด้อแหละโอ้ยห่อส้มจี้เรียบร้อยเด้อจี้ปิ้ง ถวายก็จะว่าพาดโต มึงก็เฮ็ดคักมึงก็เฮ็ดแน่เนาะคนเฒ่าคนแก่ในบ่อกงเว้าโพะเนาะถ้าเบิ่งเด้อบ้านมันกัดมึงก็จะว่าสิได้เออเอาก็ย่าดอกว่ากัดก็กัดว่าเฮาก็สิเฮ็ดให้มันสุด สุดยอดต้นมะพร้าวพุ่นแหละสุเจ้าเอ้ยอืมเฮ็ดกับมันเฮ็ดสุดยอดก็ลองเบิ่งอืมก็ลองเบิ่งแม่นไผสิเว้าความจริงหรือว่าไผบ่เว้าความจริงมันบ่มีดอกว่าเอ้ยมันบ่มีความจริงแล้วบ่มาตอบมันถ้ามันบ่มีความจริงมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วถ้าโมเมนต์ความจริงมันออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเออมันแห้งคันปากคันแขวมันคันไปทั่วเบิดแหละ อี พี ดิฟอันนี้ค่ะอืมมึงแน่กว่าเออเอาคลิปนี้ก็ จบไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เจอกันใหม่นะเอ้ยนะ
เดี๋ยวเจอคลิป
เดี๋ยวไว้เทื่อหน้าเอ้ย
ต่อไป ที่สิบหก
อืม
เอาบ๊ายบาย
โอเคพี่น้อง
มีแต่รอยยิ้มแหละฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักขอฝากช่องแม่แต่ Channel เด้อ
สาวแตชาแน ลจ้า